สวัสดีครับผมต่อ Kon Khon Pla อะไร <laughs> วันนี้มาตกปลาปานนะครับกับนักกัดนะครับ นี่นะครับดูหมายของเรานะครับนี่เป็นคลองธรรมชาติสวยงาม ก็อ่อยไว้นะฮะตอนนี้ เอาแคบหมูนะครับนี่ แคบหมูนะครับแล้วก็อ่อย อ่านักกัดกำลังลงเบ็ดนะครับไม้แรกนะครับ
รูอยู่ไหนครับ
ต้องหารูให้เจอก่อนนะครับ มาดูไม้แรกของนักกัดนะครับ
ไม่เห็นทุ่นนะครับผม
ได้ยินแต่เสียงนะครับ เจอรูหรือยังครับนักกัด โอ้โหมาแล้วครับตัวแรก
หมายแรกครับผม
ไม้แรกก็โดนแล้วนะครับโอ้โห เดี๋ยวตามผมบ้างนะครับ
นี่อย่างนี้
นี่ หมูบดนะครับเราใช้หมูบด ง่ายเกี่ยวง่าย
แล้วผมก็ลืมเอามา
เอามาครับเอามาเอามา
ย่องกันแหละย่องกันแหละ เซาะหูให้ปะแล้วว่าหูมันมีไหม
อ่าก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าเราต้องเช็คชัวร์นะครับว่ามันเข้าแน่ๆนะ ไม่ต้องลึกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณคืบพายนะคืบพาย
คือใคร
เราจะเจาะหย่อนลงไปนะครับเมื่อกี้เห็นมันตุ๊บตุ๊บต๊บต๊บแถวๆนี้ โอ้ชิบหายแล้วไม่เห็นครับ
เนี่ยคุณต่อมานี่มานี่นู่น ปากคือบุ๊บปุ๊บปั๊บเห็นท่าน
ไหนไหน
ก็นี่ไปยืนนี่หันหูแล้วชัดเจนเปลี่ยน
โอ้โห รู รูเบอร์เลย
ลงปุ๊บเอาเลยนะ
มันกำลังตุ๊บๆเลยครับนี่นี่ หย่อนแล้วครับ หย่อนแล้วครับ รอมันดึงนะครับ
มาดูนี่
อ้าว
ลงน้ำกันนะ
เงียบ
ลงปุ๊บเอาเลยนะถ้าบัดลงน้ำเนี่ยเอาเลย
ลงลงลง
อ่านี่เลย
โอเคลงแน่นอนครับลงแน่นอนโอ้ ไปแล้วครับมองไม่เห็นครับ
หายไปแล้วครับ หายไปตั้งไหนหมูแล้วครับผม
เห็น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  ไม่เห็นครับ มองไม่เห็นทุ่นก็ลำบากหน่อยนะฮะ
นี่ผมมีสวยเหอะ
อุปสรรคเยอะครับ เออ เนี่ยโอ้โหมาแล้ว แจ่ม อุปสรรคมันเยอะจริงๆ
น้ำโล่งๆมันกินกันเดียวเนาะ
อืม
ที่พูดน่ะไทยวัสดุนะ
แม่น
ไอ้นี่กะกี่วันแล้วเนี่ยทำมาจอมเนี่ย
อืม
จดระเบิดระเบ้ออยู่เลยอะ วันป่าเนี่ย
เอาละ เออฮะ เออนั่นกะเออบาหันละ
ยกไว้ยกไว้จะไปปล่อย ปล่อยแล้วมันชอบหวัน
ฮะมาหันละ อ๋อ หะมัน
เอาไหน
ฮะ
จอดที่ไหน นี่นะ
บานหุ้นอ่ะ
เออขยับออกอะ
อืม
หย่อนสายนะครับหย่อนสายมันชอบหวั่นใบไม้นะ
เอาละเอาละเอาละ เอาละ
ก็วบนั่นไงว่าแล
โอ้โหว่าแล้
้ว
ว
จวบทันทีเลยครับ
จวบจวบจวบได้แล้วนะครับ โอ้ยเบอร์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  โอ้ เบอร์เบอร์นะครับเบอร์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  เนอ คือ รูเล็กๆลงมา อุปสรรคมันเยอะนะครับปลาปานเนี่ย ชวบชวบชวบ โอเคเอา หัน เออ เออเอาละ ตำแหน่งโอเค ส่งโลมากำครับว่าเออ
ผมส่งช่วยเหรอ
เอาแล้ว เนี่ยโอ้โห โดนแล้วนะครับ ดูไซส์ครับดูไซส์ว้าว ดูไซส์ครับเบอร์เบอร์ไหมครับ ถือว่าเบอร์ไหมครับเฮ้ย
ต้องใส่เต็มคอมั้ยเนาะใส่อี้มันก็เอามั้ยเนาะ
เออใส่ต้องใส่เต็มหัวนะถ้าอย่างถ้าน้อยเดียวก็เอา ปลาน้อยคุยนะ
ครั้งแรกเลยเนี่ยปลาปาน
ลอง
อืม
เพราะว่าน้ำมันจะเต๋อตรงไปทางซ้ายเนาะ เอาอย่างใดก็ได้ให้มันเต๋อไปทางซ้ายแต่ว่าเราหันทุ่นอยู่
อ๋อ
ทำไงอ่ะ ทำไงก็ได้ให้เราเห็นทุ่นอยู่แต่ว่าป่าอยู่ปืนผักตบอ่ะ
ถอยละถอย อืมเอา
หันอยู่
มันจมเนาะ
อืมต้องจม
ว่าเหมือนทุ่นเนี่ย
บ่หันนะ มันจะจมลงมาจืดอ่ะ
เรียบร้อย
อืมปลาปานของเอ็กเชียงใหม่มาแล้ว
อ๋อถ่ายคลิปเลย โอ้
เอ
โหละจมไปหน่อยเนาะ
อฮันโกฮันโก
อืมกินจะอี้
อืม เบอร์เบอร์ไหม เออได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวดู
หมดแล้วนะครับ วันนี้ปลาปาน ก็ สิบสี่ตัวนะครับ พอได้เนาะ อ่า พอสนุกอยู่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมกับหน้าเจ้า ผลงานปลาปลามาส่งอีกนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ